สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับและวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมอะไรครับ
ต่อตัวครับผม
มึงมึงแปลเป็นไทยเลยเหรอไม่เป็นภาษาอังกฤษเลยเหรอ
ไม่มีตายตัว
Mount Your Friend
เออ Mount Your Friend ทรี ดี นะฮะพวกคุณเห็นตัวที่อยู่ข้างหลังเหล่านี้ไหมฮะใช่ครับ <laughs> มันจิ้มมันได้ด้วยนะ
มัน
ไม่จิ้มได้เหรอพี่เฮ้ยเจ๋งเพิ่งรู้
โอ้โห
แล้วมันเด้งดูมันเด้งดูมันเด้ง
เกมนี้เราจะต้องพกข้าวหลามไปกินด้วยนะฮะ อ่ะรูปแบบเกมง่ายๆนะครับก็คือทุกคนจะจะเป็นตัวไอ้ข้างหลังนี่แหละนะครับแล้วก็จะต่อตัวใครที่ต่อตัวสูงที่สุดคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะครับผมก็จะมีเวลาจำกัดให้ระหว่างการต่อตัวประมาณสี่สิบวิมั้งนะฮะใช่ใครที่ต่อตัวไม่ทันเลยเพื่อนอ่ะต่อตัวไม่ทันเลยเพื่อนก็จะโดนคัดออกไปทีละคนทีละคนไปก็เหลือผู้อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายใช่แล้วแหละน่าจะประมาณนั้นแหละ ครับผม
ก่อนยังไม่ได้เล่น
ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะไปเราไปเล่นกันดีกว่านะพี่เดียว เทมมี่เทิร์นมึงอะไปเลย
ไอ้กูก่อนเลยดิ
จมกูซะด้วย
จบแล้วมึงอะ
ชิบหายแล้ว
เอาแล้ว
ยี่สิบวิพี่ยี่สิบ
มึงเอาให้เลยเกณฑ์ก็พอแล้วมึงเห็นเกณฑ์ว่าสีแดงเนี่ย จะเล่นท่ายากเนี่ยเลย
โอ้โห
เล่นท่ายาก
ใครคนต่อไปแป้งบอย
แป้ง
ฟ้ามาเลย
แป้งบอยเปลี่ยนไปกล้ามใหญ่
ทำใหญ่
แป้งบอยกำใหญ่
เฮ้ย
จับจับ
เซียนว่ะเซียนว่ะ
คนนี้
จิกหัวนม
อย่าจับโอ้จับหัวนมอ๋อโอ้ยยาก
อุ้ยเป็นเขียว
กูเอากูเป็นสีเขียวเฉย
เฮ้จริงเกมเฮียเนี่ย
กูอยากรู้นะว่าคนสุดท้ายอ่ะว่าจะเป็นยังไงวะ พี่เล่นยังไงวะเฉย
อ้าว
อ๋อจับจับเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่
เดี๋ยวก่อนกูลืม
เอ้ยจับหัวผม
อะไรของ
นี่เนี่ย
เรียบร้อยสิบเก้าวิ
มาแล้ว
สิบเก้าวิเอาแล้ว
แตกแรกไม่ได้
สิบห้า
เฮ้ยพี่เวนได้อยู่มันมันมีมันมีเวลาสำรองด้วยไอ้สีเหลืองๆอ่ะ
อุ้ยกูงงกับเมาส์อ่ะ
ถ้าพี่กดปล่อยมันจะเกาะ
กดกดไงกดไง
อ่าค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
เอาไว้ห้าวิห้าวิ
เออเกือบ
แป้งแป้งเธอได้กลิ่นอะไร
ไอ้กอน
โอ้ไอ้กอนมึงแม่งบิ๊กแบล็ก
สุดยอดมาก่อน
นิกจริงๆเลย
อิซิตแบ็คเลย
นายคือนิกใช่ไหม
นิกเอง
สุดท้ายผมน่าจะ
ไอ้ดูดูหน้าฉันสิ ดูหน้าพี่
อะไรมันโด่เนี่ยแต่ละคนเนี่ย
มันน่าเกลียดอะไรขนาดนี้
เออพอหลามโผล่
โอ้
เอ้ยยืดยืด
ไปก่อน
กูรู้ชะตากรรม
ตาย
กูรู้ชะตากรรมกูละไอ้เหี้ย
ยืดมึงโกรธพี่เป้อะ
อ่ะกูกูให้เลยไลท์หนึ่ง
โอเคกันนะขอขอตั้งกันโอเค
เวลาเวลาเราจะชูมันทำยังไงวะให้เวลาหมดมันจะหมดเองเหรอ
ใช่พี่
ต้องชูให้ครบห้าวิมั้ง
อ๋อ
ใช่ใช่ประมาณสองสามวิพี่สามห้าวิ
เอาว่ะ
พี่จับขาผมไว้โอ้จับตูดผมอ๋ออ๋อสยิวกิ้วอ๋ออ๋อ
โอเคเข้าใจละเข้าใจละเริ่มจะเป็นละ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
เอ้ย
เอาไข่ซุป
กายกรรม เอ้ยไม่มาคนสุดท้าย
ชื่อโคตรยาวเลย
ไอ้ป้า
ไปดีว่า
ไอ้ฟ้าสี่สิบวิ
จุดนี้วงไงครับวงไงแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเล่นไงวะ
ป้าป้าแต่คนแรกไม่ได้
โอ้ยฟ้าฟ้าอย่าอย่าโดนข้าวหลามพี่ฟ้า เอาข้าวหลามให้ผม
โอ้ยโอ้ย
ยาก
เดี๋ยวนิ้วเดี๋ยวนิ้ว
เอาอะไรไง
เกมว่ะ
เฮ้ยจุ๊บไปแล้วไปแล้วว่องไวว่องไว
เอาไว้
ว่องไวว่องไว
ว่องไวว่องไวและอ๋อพี่ไหว จับเหม่งตัวเอง
ทำไมตัวมึงทำไมแขนมึงเรืองแสงงั้นวิ่งฟังวิ่งฟังฟุ้งฟิงใช่ไหม
เท่จัด
โอ้โห
เออ
วิวับเฉยฉาย
เฮ้ยระวังข้าวหลามระวังข้าวหลาม
อย่าเอาข้าวหลามมาชนหน้าพี่อย่าเอาข้าวหลามมาชนหน้า
เอ้ยเด้
เอ้ยเด้เด้เด้
เฮ้ย
เด้ดีดีดี
โอ้กูกินละโอ้
โอ้โห
เล่นไทย
ไม่รอดแน่เลย
ทาเฮใช่ไหม
ก่อนยาไว้ก่อน
โอ้ย
แป้งสู้
โอ้ยไม่มีแรง
พี่แป้งต้องทำได้
ๆนายคือจินนี่
จริง
นี่
เราเราสู้อยู่โอ้
โอ้ยจับโอ้จับโอ้ แต่อยู่กิ้วแล้วเกิน จับตูดจับตูด
เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ
เอาละเอาแล้ว
ชิบหายแล้วเดินออกไปเดินกูบอกว่าเนี่ย
สู้ๆนะพี่เบน
โอ้ มาเป็นจานินเลยมึงเนี่ย
เอ้ย
เอามาเป็นท่านยมท่านยม
จะมาบาน
ยิ้มแฉ่งเลย
ไอ้มีหนวดเหมือนด้วยเหรอเนี่ย
พี่เวียงเวียงเวียงแล้วปล่อยเวียงแล้วปล่อยพี่เชื่อผม
กูยังยังจำเมาส์ไม่ค่อยได้เลย
พี่ต้องเป็นเอ็กซ์เพรสด้านนี้
เฮ้ยมันมาเร็วอ่ะมันมาเร็วอ่ะมันมาเร็วอ่ะ
พี่อย่าจับข้าวหลามพี่อย่าจับข้าวหลามผม
เฮ้ยกูรู้ละกูรู้ละ กูรู้ละจะให้พวกมึงเล่นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ก่อน
ไอ้กอนมึง
ใครจะแตก ใครจะ first blood กูรอ first blood ละ
รอดูรอดู
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
เดี๋ยวไม่มีเวลาตั้ง
จับหน่อย
โอ้
จับหน่อย
เอาเรื่องว่ะ
ทัช
นี่
ทัชขอผมจับขอผมทัช
กูอยากรู้ทำไมกูมีสองสีวะเนี่ยกูงงที่ไหน
ดูหน้าผมดิ
มันจะสุ่มไง
เอ้ยก่อนก่อนก่อนดีดีดี
ก่อน
จึ๊บ
ดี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 ก่อนก่อนหน้า
ก่อนก่อนจับข้าวหลามพี่เบนจับข้าวหลามพี่เบน จับข้าวหลาม
ก่อน
กอดกันเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ว่ะ
ชิบหายแล้วกู
ตายเซ่
โซยหยามาที่กูนี่แหละ
เปลี่ยนเฟิร์สบัตรเอาวะ สอนกูดีสอนกูดีเอาดิสอนกูดี สอนกูดี
ไปไม่ถูกเลย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆตั้งสมาธิ
ค่อยๆพี่ค่อย
ตั้งจิตให้มัน
นี่ยี่
จับ
ยี่สิบห้า
จับตูดจับตูดแพ้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว
นายจะออกจากบ้าน เอ เอฟ หรือเปล่าครับ
เอาละครับจังหวะนี้ฮะใครจะเป็นคนสุดท้ายครับผมที่จะได้เหลือโอ้โหสยิวกิ้ว
โอ้
เอาเรื่อง
เอ้ย
เอาว่ะ
เอ้ยมันต้องมาแล้วแหละ
แปด
ยังไงวะคนคนนี้หก
เอ้ยเดี๋ยวมีเวลาเยอะยังมีเวลาเยอะ
สี่
ใช่เหรอวะ
สามสอง
สองหนึ่งอุ้ย
เอ้ยมันมีเวลา
เล
เฮ้ยเฮ้ย
เวลาทดเวลาทดทดเวลา
เดี๋ยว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 ขอขอเล่นก่อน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 
จับขำกันดิ
กายกรรมขั้นเทพ
มึงทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน
พี่ว่ายน้ำเหรอ
ยิมนาสติกเลย
ขอเล่นท่าก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นท่าก่อน
ท่ายากเหลือเกิน
เดี๋ยว
เออท่าอย่างนี้ ท่ายากเลย
ก็หลามเนี่ย ไอ้ป้า
ป้า
โชว์ข้าวหลามเฉย
ป้างานหยาบ
ฝ้าฝ้านี่ฝ้าไวฝ้าฝ้าเป็นฝ้าเป็น
ลอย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 
บ้าบ้า
ลอย เอาเอามันมาเร็วมันมาเร็ว
ฟ้า
เขาว่า
ขึ้นไปดิ
เด็กบ้านแรงเกินไปเปล่าวะ
เอาว่ะเอาว่ะมันมาแรงว่ะ
ใช่เน็ตอะไรอ่ะ
ไปไป
โอ้ย
ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ
ทิ้งตัว
กูเห็นไอ้ป้านอนเล่นละ
เออกูเห็นไอ้ว่าไอ้ฟ้านอน
เฟิร์สบัตรละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะเกมแล้วจะเกมแล้วจะเกมแล้ว
โอ้ยมามามา
เอาแล้วไปเป็นสุดท้าย
เอาเกม
เรียบร้อย
รับสตากรรม
ปลาแตก
เออป้าได้ออกจากบ้านนี้เป็นที่ร้อยอ่ะ
ตกตกรอบว่ะตกรอบว่ะ
เอา
เอมมี่ครับโอ้โห
เฮ้ย ถอยหลังกลับมาแล้วก็เวียงออกไป
คนนี้ไม่เก่ง
อะไรวะ
ให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อยให้คะแนนคนนี้หน่อยให้คะแนนคนนี้หน่อย
ฮึบไปแล้วฮึบ
ลาก่อนป้าเอ้ยลาก่อนเทม
เฮ้ย
เราจะจดจำนาย
ไม่พี่จะไม่ใช่วันนี้จะไม่ใช่วันนี้หรอกนะนี่จับนมก่อนใครก็ไม่รู้ จับมือจับหัวจับตูด
โอ้โหจับหัว
จับตูด
ทายากนะก็ขอ
ยาย อ้ายทายากอีกแล้วกู
อย่าเยอะอย่าเยอะ
เอาก่อนกูเฉยก่อนกู
ดมดากเฉ
ยตายแล้ว
เอาดาบผมไปดม
ข้าวหลามเจอข้าวหลาม
ไอ้เหี้ยแล้วมา
จินนี่ comeback
วางไว้ที่กูด้วยเลย
เอาแล้วจินนี่
จินนี่จะแตกหรือเปล่าครับ
เอาละครับจุดนี้ครับปีนเล่าปีนเล่า
เฮ้ย ติดแก๊ส
เฮ้ยช่ำว่ะช่ำว่ะเอาเอา
ติดแก๊สวะ เอ้ ย
เอาตัวขำตัวขำตัวขำเอาตัวติดอีก
โอ้
ติดติด
ย
เอา
ล็อกฮะ
ตัวติดอีกเอา
ไอ้ทีมเรามี
ติดใครวะ
รับชะตากรรม
มันเป็นแผนยังไงล่ะเขาจัดคนเอาไว้ก่อนยังไงล่ะ
ไอ้ทีมเกี่ยวคอไว้เลย
แม่งดากเอ้
เอาแล้ว
เออ
ยดากติดหัวเฉยเลย
เฮ้ยออกไปได้
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ยเอาละหลุดหลุดแล้วแล้ว
มีแกว่งว่ะมีแกว่งว่ะ
หลุดจากการล็อกไปได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาด้วยความไวแสงมา
จุดนี้ครับโอ้โห
ฮึบ เอายังไงฮึบ
เออ
โอ้
เออ
อุ้ยไป
อุ้ย
เอาว่ะเซียนว่ะเซียนว่ะเอ้ยเอ้ยมันเริ่มเซียนว่ะเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย โอ้
เอ้ยเริ่มเซียนว่ะ
เธอต้องมาเล่นแล้วเธอต้องมาเล่นกับพวกเราแล้วตอนแรก
นี่
โอ้
เอ้ย
โหหน้าตากูด้วย
โอ้ อย่างสูงไอ้เหี้ยแล้วกูเป็นคนสุดท้ายด้วยนะเนี่ย
เรื่องของหนู
โอ
เฮ้ย้
บอกเลยคนที่หนึ่งตายอะบอกเลยตายแน่ๆคนสุดท้ายก็คือพี่นี่แหละ
แล้วครับ ใครจะเป็นคนสุดท้ายอะบอกเลย
ไอ้ไอ้
พี่เป็นพี่เป็นอย่าอย่าติดนะอย่าติดนะ
คนสุดท้ายที่เหลือรอด
อ่า
พี่เบนอย่ามาอย่าพี่เบนจะต้องติดติดตรงท่า power lock ผม
แปะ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 
เอ้ย
ท่านยมอ่ะท่านยม
เอาวะ ท่านยมท่าน
เฮ้ย
เฮ้ย
ยมว่ะ
ท่านโยมจะมาแล้ว
จึ๊บ
เขาว่าเร็วอ่ะเขาว่าเร็วอ่ะ
เอ้ยท่านยมอย่าจับข้างหลัง
เมาส์ไหนมันเมาส์ไหนวะขอเกี่ยวหน่อย
ท่านยมอย่า
ท่านยมอย่าอย่าจับอย่าจับ
ท่านยมอย่าจับอย่าจับข้างหลัง เดี๋ยว
นี่มัน simulator ในการจำลองหุ่นนี่หว่า
อ้าวจบแล
ก่อนอ่ะ
้ว
ล่วงแล้ว
เรียบร้อยรับรู้เลยรับรู้
ไม่นะ ไม่นะท่านโยมยังไม่แตก
รู้แล้วรู้แล้วรับรู้ชะตากรรมแล้ว
ท่านยมแตก ท่านยมแตก เอาแล้วจังหวะนี้ฮะเขาจะเขาจะกู้สถานการณ์ได้ไหม
ไม่ไม่ฉันจะไม่ยอมฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะไม่ยอมแพ้ขอเกี่ยวหน่อย
เขาจะ เขาจะกู้กู้สถานการณ์ได้ไหม
ท่านโยมจับให้ดีท่านโยม
โอ้โหจะหมดน้ำเนี่ย
เออ
เออ
ท่านโยมท่านโยมต้องไม่
จับหัวนม
ท่านโยมสู้ๆท่าน
แพ้
เอ้ยเอ้ยสิบวิจะมาแล้วสิบวิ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 
โยม ได้อยู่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 
จึ๊บไปแล้ว
สิบวิสิบวิ
เอาไว้ดีเอาไว้ท่าน
สิบวิ
เฮ้ยลาดอยู
สิบ สิบ่วิเอ้ย ชิบหายละกู
โอ้
อะไรอ่ะพี่พี่จับอะไรอ่ะพี่จับอะไร
โอ้ แย่แล้ว
ไม่รู้
เอ้ายังไม่ถึงเดือนกูกูตื่น
รีบมาก
เดี๋ยวนะก่อน
เต้นไปก่อนละ
ก่อนโชคดี ก่อนลาก่อนมาก่อนบ๊ายบาย
ไม่ผมไม่ยอมแพ้หรอก
ลาก่อน
เย่เย่
บ๊ายบาย
เพื่อกางเกงตัวใหม่ของผม
กางเกงด้วย
ผมต้องสู้
เขาจับจับไปมั่วแล้วเลยวันนี้
จะบัวโอ้ยเบียกเบียก
เฮ้ยมันเร็วอ่ะมันเร็วอ่ะ
ลาก่อน
โอ้ยเฮ้ยเขามาเขามาแรงเขามา
เอ้ยก่อนก่อนมีเวลาเยอะก่อน
เฮ้ยมัน
อุ้ย
ก่อนมีเวลามีเวลาเยอะเวลาเยอะ
เกี่ยวเลยว่ะ
ก่อนจับอะไรอ่ะ
ข้าวหลาม
ก็แตก
ชิบหายแล้วกู
ไอ้กอนมึงจับอะไรกู
อ้า
พอพอดีพี่พี่ยึดเหนี่ยวไง
เอาแล้ว
ขอยึดไว้ก่อน
คนหลังๆมันให้แถบสีเขียวเยอะเว้ยดูดิ
พี่เป้พี่เป้พี่เป้
อืม
เอ้ยเอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
ว่าว่า
เอ้ยเขาเขาช่ำชองแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยพี่ เร็วๆนะ
เอ้ย
มันอะไร เหมือนจะเก่งแต่ก็แบบแปลกๆอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าจับหน้าแมว
เดี๋ยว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 เล็งก่อน จับยากที่ผ่าเลย
อุ้ย
อือแปะ
อือ
อุ้ยตม
เล็งยากเดี๋ยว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 มันเล็ง
แปะ
ดูนะ
ตัวยาก
เยี่ยม
ยิมนาสติกเก้าแปด
เขามีโชว์ท่าก่อนก่อนก่อน
จะหมดแล้วครับจะหมดเวลาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนจบ
คุณคุณจะเป็นเชฟที่ดีได้หรือเปล่าครับ
เอ้ยพี่
เดี๋ยวนะมันใช่เหรอพี่
เอ้ย
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะ
มาว่ะ ฮึบ
อุ้ยอ๋อ
เก้าแปดแล้ว
เอาแล้ว
ไปละไปละ
เอ๊ะ
ยึบ
อ้า
ยึบ
อ้า
โอ้
อ้า
อี
อ้า โอ้ยจะถึงอยู่แล้ว
โอ้ย
ไม่ทันว่ะ
นิดเดียวอ่ะ
ไม่ทัน
โคตรยากเลยไม่ถึง
นิดเดียว
ที่ผายละ
เปเป้แอนฟีฟ่าได้ออกไปจาก ผู้ร่วมการแข่งขันไปเรียบร้อย
เอาละ
โคตรเฮี้ยเลยคนสุดท้ายแม่งอย่างเฮี้ยเลย
มาแล้ว มาแล้ว
ไม่มันให้เวลาสีเขียวเยอะอยู่นะ
อืม
ชิบเออ จับเออหือ
เวลาตั้งเยอะเทมค่อยๆไป
ไม่อ้า
เอา รู้แล้วรู้ชะตากรรมแล้วอย่างงี้
ส่ง ส่งส่งคำลาก่อนส่งคำลาให้ก่อน
หายแล้วชิบหาย
บายบาย
เออ
ติดล็อกเก้า
โอ้ยโอ้ย
เออ ไปแล้ว
เทม
เออ
สิบเจ็ดวิเจ็ดวิสุดท้าย
สิบห้า
แมวทั้ง
คุณจะทำได้
วิ
หลาย
หรือไม่
สิบห้าวิสิบห้าวิ
ต้องเป็นกำลังใจให้ข้าอ่ะ
มีมีต้องปิดทางมีมีปิด
เกมปุ๊บ
เก้าเจ็ด
ทางมีปิดทางเลยปิดทางเลยไม่ทันแล้ว
สี่
ปิดทางปิดทางปิดทางห้ามให้มันขึ้นห้ามให้มันขึ้น
สี่ สี่
ห้ามให้มันขึ้นปิดทางไว้ปิดทาง
ไม่ถึงว่ะ
โอ้ยโอ้ย
สี่
เอ
โอ
อนั่นแหละปิด้ทาง
ย
ตาย
ก่อนที่
คือดมเซียนเลย
ผู้ที่สูงที่สุด
ตายว่ะ
ลงมาที่
วะ
จุดปราบเซียนว่ะตรงเนี้ยจุด
หนูอีก เออ
อ้าวจินนี่จินนี่
ปราบเซียนเลยอ่ะ เหลืออยู่สองคนแล้วฮะจังหวะนี้
โอ้ย
ไงสามไม่เหรอ
จินนี่ยอมแพ้ไปซะจินนี่
จินนี่ต้องสู้ จินนี่จะเป็นแชมป์
เรียบร้อยเสียหนึ่งวิก็คือเสียสามวิแล้ว
เราร่วมเราร่วม ให้คำอวยพร
นั่นใช่โอเวอร์พรเหรอพี่
ร่วม ร่วมกันให้คำอวยพร
เฮ้ยจินนี่มาว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยนี่มันเมาส์ขวานี่มันเมาส์ขวา
นี่ช้ำว่ะ
เอาวะเอาวะเริ่มเซียนว่ะ
<laughs> อย่ากดผิดนะกดผิดแล้วเป็นเหมือนเราเลยนะ
เริ่มเซียนว่ะ
สู่ความเมืองว้างอันไกลโพ้นนะเฮียกูบอกเลย
เออถูกความว้างเลยนะเมื่อกี้
เนี่ยใครมันมาต่อเล่นตรงนี้วะเวย
ยาว
จุดปราบเซียนเนี่ย
<laughs> จุดปรับเรียนเลยเนี่ยตรงเนี้ยเอ้
เอ๊ะจัด
เอ้
ย
ยเอ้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 ยยังเหลือเวลาเยอะพี่ได้เหรอ
เฮ้ยโอ้โห
เอ้า
แป้งคือเหลือเวลาเยอะแป้งเหลือเวลาเยอะอยู่
จับปิงโต
เอาเรื่องวะ
<laughs>
แล้วกูเนี่ยอะไรนี่มีของขวัญให้กูด้วยอะไรเนี่ยชุดตีนอะไรเนี่ย
มันแบท พี่โหมดนี้มันเหมือนแบบ battle royale อะ
บ๊ายบาย
เอาพี่
อ่าพี่มาแล้วชึบ
รู้แล้วรู้ชะตากรรมแล้วรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วเบนอ่ะ
เอ้ยเอ้ยลอยว่ะลอยว่ะ เอ้ยพี่
ไม่ฉันอะจะเป็นที่หนึ่ง
บ๊ายบายพี่
เอ้ยทุกคนทุก
ให้ได้
จับผมหน่อยเหรอ
คนช่วยช่วยกันบายบายหน่อยทุกคนช่วยกันบาย
แค่เลย
อย่าบาย
บาย
บ๊ายบาย
บายก็เย่นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ช่วยกันบายบายช่วยกันบายบายช่วยกันบายบาย
บายจ้าบ๊ายบาย
เรายินดีด้วย
เออ
ฉันอะเฮ้ยทำไมเวลาน้อยลงวะ
ใช่พี่ถ้าเวลามันกินเวลาสีเหลืองไปเรื่อยๆถ้าพี่ใช้มันอะ
บ๊ายบาย
เออกูบอกแล้วกูอะทำได้กูจะ
โอ้โห
เอาว่ะมันเซียนว่ะมันเซียน
เฮ้ย
เอาอะ
ชืบเอ้ยเอ้ยใช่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 
โคตรยาก
โอ้โห
อ่า
โอ้โห
โอ
เฮ้ย
ดูหน้า
้
ท่าแดบเลยนะ
ดูหน้าทำหน้าทำตา
อย่าแล้ว
มีประสิทธิภาพพอ
โอ
เอาแล้วไอ้กอน
้
มาเพื่อนเกงตัวไหน กางเกงตัวใหม่ของผม
เฮ้ย
โอ้โอ้โห
แรงแรง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แรง
ไอ้กอนมันไอ้กอนมันเล่นมาก่อนไอ้กอนมันจอมยุทธ
เฮ้ยเฮ้ย
ก็แย่แล้วโอ้ยติดติดติด
เอานี่แหละ
ติด
เอาเอาติดแง่งติดแง่ง
มึงโดนกู มึงโดนกู
โดนกับดักไอเดียว
จุดไม้ตาย
ไม่
มึงโดนกู
โอ้ยโอ้ย
อะไรอะไรอะไรกอน
สโลสโลสโล
อ้าวโดนเกี่ยวคอ
แล้ว
โอ้
โดนเกี่ยว
ย
แล้วกอนมึง
คอ
เอ้ยเอ้ยกลับมา
โดนกูแล้ว เอ้ย โถ่เอ้ยเอาเอาเอาอะไร
โดนโดนไอเทนทำพิษสองรอบวะ
สองหนึ่ง
เฮ้ยกางเกงในต้นไม้
เอาแล้วมึงมึง
เฮียตรงนี้เป็นก้อนเลยเฮีย
จุดปราบเซียนจุดปราบเซียน
มึงใช้เวลา
อุ้ยดู
เอ้ยก่อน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 
ใช้เวลาทดแล้วนะ
เรียบร้อย
โอ้ยพอแน่กับโอ้ยพอ
รู้ชะตากรรมบ๊ายบายแล้ว
ไอ้ขบวนครับบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
ให้เขา
ตายแล้ว
บายบายจ้ะหนุ่มน้อย
เฮ้ยหรือเขาจะพลิกเข้ามาได้วะ
เออยี่สิบ
ยังไม่ยอม
เฮ้ยเฮ้ย
เก้าวิ
แพ้
เฮ้ยไม่แน่ว่ะไม่แน่ว่ะ
น่าจะทัน น่าทันอยู่เนี่ยความเร็ว
ยัง
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอา
ระดับนี้
เฮ้ย
เรื่องว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วระดับนี้
เฮ้ย
เฮ้ยติดติดติด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาว่ะ
ความเร็วระดับนี้ เจ็ด หก
ก่อน
ห้า
ก่อน
สี่ สาม
โอ้ยสูงอย่างวะ
สอง
ให้เขาไปพอให้
หนึ่ง
เอ้
เขา
ย
ศูนย์เอ้ยทันอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
ติดอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยทัน
ทัน
กู
อยู่
อยู่อ่ะ
สินะ
เฮ้ย
โอ้ยเกือบตาย
ได้ไงวะ
แล้วเอาแล้วมาแล้วฮะจังหวะนี้
จินนี่ผจญภัยไข่บาง
แป้งแป้งลาก่อน
จินนี่ผจญภัย
โอ้ my god
มึงแป้งลาก่อน
ไม่ไม่มีวัน
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
ติดด่างแล้ว
ชึบ ไงต่อ
ชึบ
มึงยอมกันทุกคนเลยได้ไหม
อ่ะติดอะไรวะ
แขนหลอดอันนั้นเฉยเลย
ติดตัวเอง
แขนหลอดอันนั้นเฉย
ติดตัวเองเฉยฮะ
ต้องปล่อย ต้องปล่อยแขนขวาก่อนเออแล้วค่อยไปแขนซ้าย
ชึบ
ลาก่อน
ไปแล้วจังหวะนี้
เดี๋ยวจดหมาย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง
เอาว่ะเอาว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สิบวิเวลาเหลือเนี่ยเวลาเหลือ
ใช่เหรอวะ
โอ๊ยจับหมิ่งจับหมิ่งผม
ทันอยู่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 แหละ
แป้งแตกเด้อ
จับทันยมจับทันยมจับทันยมไว้
ลอยไปแป้งลอยแป้ง
ติดอะไรวะอ๋อติดอะไรวะ
ติดกูเนี่ย
ติดทันยมติดทันยมมาจับหน้า
เอ้
สิบสาม
พี่เต้
ยเอ้ย
วิแล้วสิบสามวิแล้ว
โอ้ยเฮ้ยสิบวิ
เอ้ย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 
เอ้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เออถ้ายากถ้ายากเออ
ขยับขยับ
ไม่
เอ้ย
หก
ไม่
ห้า
ไม่ไม่
สามสอง
เออแตกสลายเออ
อ่าเออแป้งบอย is eliminated
ตั้งแต่
ต่อไปก็ตาฉันแล้วสินะ
โอ้โห
เอาว่า
ชิงแชมป์
ฉันต้องไปแล้วอ๋อ
พี่เบน เบน
ศพฉันอยู่ข้างล่าง <laughs> ปักด้วย
พี่เบนพี่ไม่มีเวลาทดนะพี่พี่ใช้
ไอ้เหี้ยมึง
พี่ใช้ไปหมดแล้วนะพี่อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวจุ๊บ
เขาปีนกันตรงนู้นพี่
ใจเย็นใจเย็นกูค่อยๆไป
ทำไมตัวเบนยังยังอยู่ล็อบบี้เอ้ยยังอยู่นี่เลย
ไม่ถึงพี่ตรงนั้นไม่ถึงเออ
เออไปดู
กูติดอะไรวะเนี่ย
ยี่สิบวิพี่ยี่สิบวิ
โอ้ย
สิบเก้า
จำหน้าออก
อ่ะแขนติด
เอ้ย ห้า สี่สาม
อ้า
สอง
ย
หนึ่ง
ไม่ทันแล้ว
สิบวิสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
กูปล่อยจอยละ
เอ้ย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 
ลาก่อนคนลาก่อนลาก่อน
ไหวละบายลาก่อนลาก่อน
ลาก่อน
บาย
ลาก่อนเลย
bye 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 แล้ว
ลาก่อนเลยฮะเวลานี้
ชิงแชมป์
ฉันต้องไปแล้วอ้อ
เป็น
ศพฉันอยู่ข้างล่าง <laughs> ปักด้วย
พี่เบนพี่ไม่มีเวลา
ไอ้เหี้ยมึง
พี่ใช้
กูติดอะไรวะเนี่ย
ยี่สิบวิพี่ยี่สิบวิ
โอ้ย
สิบเก้า
อ้าแขนติด
เอ้ย ห้า สี่สาม
ไอ้เหี้ย ไม่ทันแล้ว
สิบวิสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
กูปล่อยจอยละ
เอ้ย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 
ลาก่อนทุกคนลาก่อน
ไหว
ลาก่อน
บายลาก่อน
ลาก่อน
ก่อน
บาย
bye bye
เลย
bye bye แล้ว
ลาก่อนเลยครับเวลานี้
กูไม่ ขอได้โชว์ท่าก่อนตายก็แล้วกัน
ไอ้กอนเล่น
ไอ้กอนชนะว่ะ
ไอ้กอนชนะว่ะ
เย้ กางเกงในตัวใหม่ของผม
อืมดู
มันโกงความตายได้อ่ะเวรจริงๆ โอเคครับก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับวันนี้ผู้ชนะคือใครครับผม
ผมเองเย้
ใช่เหรอ เฮ้ย
bye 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 bye
เฮ้ย
ต้องกดสติ๊กเกอร์
แย่ว่ะ
bye bye มาละ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวตัดจังหวะนี้ดิ
แย่ว่ะ แย่ว่ะ
มึงไปแอบเล่นมาก่อนอ่ะแย่ว่ะแย่ว่ะ
เล่นอะไรเล่นอะไร
ตีหลังไมค์เลยไปตีหลังไมค์เลยโอเคครับใครที่ยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปนี้เป็นยังไงลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาไว้ในเจอกันศึกหน้าเนาะต้องมาล้างตาแล้วแหละ
ใช่
อืม
ไม่ไหวว่ะ
ล้างตาล้างยายมาเลยมา
เออ
ไป
มุกเลยนะเมื่อกี้มุกนะ หาด้วยหาด้วย
ห้า
<laughs>
หาด้วย
บาทสิบบาทเก้า
ขำรอแล้วเนี่ยขำรอแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบาย
บ๊าย
เจอกันครับผม
ไปจ้ะ
บาย
บ๊ายบาย